สวัสดีค่ะ กระแสการทำศัลยกรรมในช่วงหลังๆมานี้เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมไทยนะคะ บางคนเกิดมาก็พอใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่าบางคนก็ไม่ แล้วก็ตัดสินใจเลือกทำศัลยกรรมค่ะ ก็หลายเหตุผลกันไปนะคะ น่าเสียดายที่ก็หลายคนเหมือนกันทำศัลยกรรมแล้วเกิดผลเสียหายร้ายแรงกับตัวเอง วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้ ในรายการที่จะนำทั้งความจริงและหลักคำสอนอย่างเข้าใจง่ายๆให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่มาพูดคุยกันในข่าวฮิตกระซิบกรรมค่ะ ตอนนี้ทำศัลยกรรมเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วในสังคมไทยอะค่ะ หมอมุ้ยคิดยังไงในเรื่องนี้คะ
ถ้าจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมเนี่ยคนมักจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายเป็นความสวยที่อยากจะสวยตอนเช้าเย็นก็สวยได้การทำศัลยกรรมมีหลายรูปแบบการเติมให้ดูดีกับการลดให้ดูดีอันนี้ผู้กระทำก็ต้องเลือกปฏิบัติเองว่าเราควรจะกระทำอะไรให้พอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปจะเป็นการดี
แล้วทำบุญสวยชาติหน้านานเนาะ <laughs> ทำหน้าสวยชาตินี้อะค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วอันนี้คือวลีเด็ดที่ตามคลินิกศัลยกรรมทั่วไปชอบใช้กันมากก็คือทำบุญสวยชาติหน้าจะไปทำทำไม มองเรื่องบุญเป็นเรื่องข้างหลังแต่กลายเป็นว่าทำหน้าสวยชาตินี้เป็นเรื่องหลักเพราะว่าทั้งสองสิ่งเนี้ยถ้าเรามองเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องดีทั้งคู่เลยแต่การกระทำเราควรกระทำอยู่ใน
โอ้จริงเหรอ ค่ะ
limit หรืออยู่ในขอบเขตที่ไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปหรือไม่วู่วามในการกระทำ
อย่างน้องพริตตี้ที่ไปทำศัลยกรรมแล้วก็เสียชีวิตล่ะคะหมอมุ้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดได้2ประเด็นก็คืออาจจะเป็นเพราะกรรมกับการกระทำถ้าจริงๆแล้วกรรมกับการกระทำก็คือเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
แต่กรรมก็คือเรื่องของอดีต การกระทำคือเรื่องของปัจจุบันตรงนี้อย่างแรกเลยมองถึงกรรมถามว่ากรรมของพิตตี้คนนี้ทำไมถึงเป็นเรื่องนี้
ค่ะ
สิ่งที่เกิดจากกรรมของพิตตี้คนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตชาติและรวมถึงการกระทำกับฝั่งตรงข้ามคุณหมออาจจะไม่รู้เท่าไม่ถึงการโอ้ยเห็นน้องสวยๆโอ้ยฉีดอีกนิดนึงเติมนิดเติมหน่อยก็เติมได้แล้วแต่พอเติมไปมันกลายเป็นการเติมที่ล้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็อย่างภาพข่าวที่เกิดขึ้นก็คือน้องเสียชีวิต
ถ้าพูดถึงข้อดีล่ะคะ ข้อดียังมีไหม
ถ้าจริงๆแล้วการศัลยกรรมเนี่ยมุมมองของหมอมุ้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นการเสริมโง่เฮงบางอย่างเป็นการเสริมชนสายกับตัวเองชนสาคือกายร่างสังขารของเราทั้งหมดเราเกิดมามีอายุเท่าไหร่ผมสั้นผมยาวการตัดผมการทำให้มันรูปหน้าเข้ารูปเป็นเรื่องของสิ่งที่ดีเป็นการเติมเต็มโง่เฮงให้ดูว่าคุณลักษณะของเราเนี่ยมีคุณลักษณะที่ดีขึ้นการเสริมนิดๆหน่อยๆจะเติมให้เราได้รู้สึกว่าเรามั่นใจ
ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วเช้าสวดมนต์เย็นสวดมนต์ไม่สวยมันรู้ไปเพราะว่าเนี่ยสิ่งที่ได้กับตัวเองคือการปฏิบัติศีลภาวนาการตั้งสัจจะอธิษฐานเป็นผลบุญที่ดีและเป็นผลบุญที่ถาวร ไม่ต้องกลัวเบี้ยว ไม่ต้องกลัวยุบลงไป ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบี้ยวผิดรูป เพราะว่าสิ่งนี้มันออกมาจากภายในสู่ภายนอก เลยเชื่อว่าการทำบุญเนี่ยไวกว่าทำหน้า แต่ทำหน้าก็เป็นการที่เราจะเพิ่มเติมให้กับผลบุญที่เรามีเนี่ยหนุนนำให้กับตัวเองได้
มันถึงขนาดที่ว่าต้องทำประเภทนี้ถึงจะออกมาจมูกสวยทำประเภทนี้ถึงจะออกมาหน้าสวยไหมคะ
ถามว่าถ้าเราอยากหน้าสวยเราจะทำอะไร อย่างแรกเลย เราควรปฏิบัติด้วยการสวดมนต์ภาวนา
ค่ะ
การสวดมนต์ภาวนาอย่างแรก เมื่อเรามีการขยับปากสวดมนต์ทุกวัน มีการปฏิบัติด้วยตัวเองทุกวันเนี่ย ร่างกายและใบหน้าใบตาเนี่ยจะผ่องใส ถามว่ามันแล้วมันผ่องใสได้ไง การขยับปาก บทสวดมนต์เนี่ยเป็นเขาเรียกกุศโลบาย เป็นหลักธรรมะที่ช่วยให้ใบหน้าใบตาสดใส มีการฉีกยิ้มเยอะ มีการหุบยิ้มน้อย เนี่ยแหละครับ ช่วยได้จริงๆ เพราะอย่างตัวหมอมุ้ยเองก็มีเรื่องการปฏิบัติตรงนี้อยู่ทุกวันด้วย
ค่ะ
นะครับ
โง่เฮงทำได้จะเสริมใช่ไหมคะแต่ว่าก็ต้องให้มีสมดุลกันอย่างที่หมอมุ้ยบอกแล้วก็ทำบุญมากกว่ายิ่งดีใหญ่ เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา รู้ทันข่าวรู้ทันกรรมแก้การกระทำได้ก่อนใครค่ะติดตามได้ในข่าวฮิตกระซิบกรรมวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
การทำบุญเนี่ยไวกว่าทำหน้า แต่ทำหน้าก็เป็นการที่เราจะเพิ่มเติมให้กับผลบุญที่เรามีเนี่ยหนุนนำให้กับตัวเองได้